บ่เป็นตาเบิ่ง
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง แมลงครับผม แมลงสิเป็นอีหยังนั่น ติดตามครับ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่า กำลังย่างเข้าสู่ฤดูหนาวพี่น้อง มาพระเอกของเฮามื้อนี้ ดาราหน้ากล้องเด้ <laughs> ครับดาราหน้ากล้อง ทางบ้านพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังน้อครับนี่เนาะเรียกว่าตัวอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อนี่นะนะ ส่วนทางบ้านบ้านเบ้าสันน่ะบ้านอุดรแท้ๆน่ะบ้านเกิดเมืองนอนนั่นน่ะ เขาเจ้าเอิ้นแมงคามครับ ส่วนว่าทางบ้านของแม่บ้านนะครับ คือ ในเขตพื้นที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเนาะ เพิ่นเพิ่นฮ้องว่า แมงสะคามนี่เนาะสร้างเนาะ
ครับแม่นครับ
โอเคครับผม แมงสะคาม สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วครับลูกพี่อย่าไปดิไปรีหยังอยากอายกล้องเบิ่งว่าเบิ่งแมงคามอยากอายกล้องพี่น้องเพิ่นเอาไปฟังเสียงเพิ่น แต่ยังน้อยนี่สิเอาเชือกมาผูกนะครับแล้วก็ไปผูกใส่ท่อนอ้อยครับเอาไปต่อ ต่อเอาไอ้แมงคามแม่ครับ ได้หลายๆมากอะ เอามาคั่วคั่วแล้วก็ตำแจ่วครับโอ้ยเป็นแนวกินใส่ แต่เดี๋ยวนี้หายากแล้วครับหาเบิ่งเพิ่นยากแล้วนี่บ่ค่อยได้ออกไปนำป่านำดงแล้วบัดนี้ เนี่ยครับแมงคามครับแมงคามพี่น้อง แมงคาม ภาษากลางเอิ้นหยังน้อนี่เนาะภาษาใต้ภาษาเหนือเอิ้นว่าหยังน้อเรียกว่าอะไรน้อครับนี่เจ้าตัวเนี้ย แชร์ความรู้ครับ เป็นเพื่อการสื่อสารที่ถูกต้อง อย่าเป็นเหมือนกับน้าหมูพงเทพนะมะเร็งกินูนนะมะเร็งกินูนคือ อ่าครูสถาพรนะครับ ไม่ใช่เหมือนครูสถาพร สถาพรเป็นคนปากใต้ แหมโฟกัสละ ยอดครับผมเบิ่ง เนี่ย โค้งนะเนาะรุ่นนี้เนาะเอิ้นว่าโค้งบักนั่นแหละตะกี้ เอาครับเข้าไปซ้ำนี่ก่อนพี่น้องครับ คลิปสั้นๆสองนาทีกว่าอยู่เด้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเด้อได้หลายๆกว่าตำเจ้า <laughs> สวัสดีครับ